เชฟยันมาแล้วสาระและความบันเทิงครบครันที่นี่ทุกวัน
Come and fly away with me.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเชฟยันมาแล้วมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อก็กลับมาพบมาเจอกับพ่อแม่พี่น้องมาบโอนกรุบกรุบกันเนี่ยเหมือนเดิมขอบคุณทุกเสียงทุกสายขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับเมื่อวานก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของเชฟยันนะครับเนาะขอบคุณจากใจนะครับทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามา ชมแล้วก็คอมเมนต์อวยพรกันมานะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยงวดหน้าจัดไป64คือเก่านะครับเด้ออ่ะมาแล้วเราก็ลุยกันต่อเลยดีกว่าครับกับเรื่องราวแห่งบ้านกกอกหัวข้อข่าวเมียนเสดยบักบูมขู่เอาคืนมหามุนีรายละเอียดของข่าวมีดังต่อไปนี้
ปออยู่มอเมาะแมะแมะ
จากการที่มหามุนีนะครับแจ้งความเอาผิดกับบักบูม200นะครับชาวเน็ตลุกฮือทันทีนะครับพร้อมบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสมควรแล้ว <laughs> ทางด้านบักบูมว่ายังไงครับปั้นหน้าฝืนยิ้มทั้งที่ร้องไห้ <laughs> บักบูมนะครับพร้อมประกาศนะครับบอกว่าจะเอาคืนมหามุนีทุกเม็ดเลยพะนะจะเอาอีหยังเขาอีกเนาะหามเอ้ยถ้าไม่เข้าข้อกฎหมายนะครับไม่มีใครเขาแจ้งความเอาผิดหรอกครับมันเสียเวลาช่องเชฟยันก็เหมือนกันนะครับบักทะแนหัวล้านเนี่ยขู่มาเป็นปีแล้วครับปีกว่าๆแล้วนะครับ <laughs> ถ้าเข้าข้อกฎหมายเนี่ยมันเอาผมแน่นอนนะครับคนพวกนี้ไม่เตือนใครก่อนแน่นอนนะครับแม่น้องชมพู่ก็เหมือนกันนะครับนางนี่ก็จะหาช่องเอาเชฟยันจะหาช่องกินตับเชฟยันอยู่นะครับ <laughs> ช่องไหนนะครับยูทูบเบอร์ช่องไหนนะครับที่โดนบักทะแนะเตือนให้ลบคลิปนะก็คือมันอายนะครับเรื่องจะเอาผิดไม่มีหรอกครับผมเชื่อนะครับคนไม่รู้กฎหมายเนี่ยตกใจนะครับตกใจแล้วก็วิ่งขอโทษนะครับแล้วก็ ยอมลบคลิปให้นะครับพอลบคลิปให้เป็นไงครับมันหัวขวนเราเซ้ยตุยหัวขวนน้ำดาก <laughs> ผมขอบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทราบดังต่อไปนี้นะครับคนพวกนี้นะครับไม่มีทางให้โอกาสคนเด็ดขาดนะครับถ้าคุณล้มนี่ครับมันกระทืบทันทีเลยครับท่านผู้ชม อ่ะเรามาคุยกันต่อเลยดีกว่านะครับกับเรื่องบักบูมนะครับเนาะเรื่องนี้ต้องคุย <laughs> ไม่คุยไม่ได้นะครับเพราะว่าบักบูมมันก็เข้ามาดูนะครับเนาะในคลิปที่แฟนคลับนะครับตัดส่งมาให้ผมดูนะครับมีบางช่วงบางตอนนะครับโอ้โหบักบูมนะครับเกือบหลุดครับท่านผู้ชมโดยบักบูมบอกว่าบางคนนะครับแจ้งความเอาผิดแล้วนะครับถ้ามีการจ่ายสตุ้งตะตังเนี่ยก็จะมีการถอนแจ้งความนะครับก็คือเรียกเอาสตุ้งตะตังคล้ายๆประมาณว่าตบทรัพย์นั่นเองนะครับบักบูมพูดคำนี้นะครับท่านผู้ชมผมนึกถึงทนายห้อยบอกบักทะแน่เลยนะครับ <laughs> ทนายห้อยออกคลิปนะครับว่าบักทะแน่เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับก็คือตบทรัพย์รับสินบนนะครับโอ้โห ถ้าลูกพี่หัวเหม่งดูนะมีสะดุ้งแน่นอนเลยบักบูมพูดคำนี้ <laughs> มันด่าคนนี่หว่า <laughs> อ่ะว่ากันไปว่ากันไปเนาะครับเนาะต่อให้ FC นะครับผู้สูญเสียแล้วก็เสียศูนย์นะครับลงนามสาปแช่งลุงพลหรือว่าเดินขบวนเนี่ยให้ลุงพลติดคุกเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับตราบใดที่ศาลท่านยังไม่ตัดสินนะครับเนาะนี่ตัวเราคงเคยดังมาเห่าเรือบิน <laughs> เห่าแทบตายเสียงแหบเสียงแห้งนะครับเครื่องบินก็ไม่หล่นลงมา <laughs> ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนั้นนะครับผมไปลงนามในช่องชัยชาแนลนะครับพี่ชัยชาแนลเขาก็กำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับผมเข้าไปปุ๊บผมก็ลองคอมเมนต์ถามแฟนคลับช่องชัยชาแนลว่าใครอยากให้ทะแนะติดคุกแล้วกด1โอ้โห ท่านผู้ชมรู้ไหมครับคอมเมนต์แตกเลยนะครับแฟนคลับนะครับกด1รัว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 เลยนะครับแสดงว่าแฟนคลับนะครับก็คิดในใจอยู่ใช่ไหมครับว่าอยากให้บักทะแนะเนี่ยติดคุกนะครับบางคนนะครับบอกว่ากด1แล้วจะติดคุกไหมพะนะ <laughs> โอ้ยมันไม่ผิดนะครับเรามีสิทธิ์คิดได้ทุกคนนะครับสั่งบักทะแนะเด้ยามใดบักทะแนะมันสิตายบักห้ากินหัวมึงยามใดบักทะแนะสิติดคุกคอมเมนต์แบบนี้นะครับไม่ผิดนะครับคดีน้องชมพู่นะครับเป็นคดีที่ให้ความรู้ประชาชนนะครับในเรื่องกฎหมายได้เป็นอย่างดีนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับคดีน้องชมพู่เนี่ยยังสอนให้ผู้ชมนะครับดูแลบุตรหลานของท่านได้อย่างใกล้ชิดนะครับ อ่ะพอยังครับหรือว่าจะให้เล่าต่ออีกอะไรนะครับมีแฟนคลับบอกว่าอย่าเพิ่งเศร้าอย่าเพิ่งหยุดเอาต่ออีกสักหน่อย <laughs> เอาจัดไปตามคำขอนะครับเนาะมีแฟนคลับนะครับอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะครับประเทศฝรั่งเศสนะครับเด้อโทรมาหาผมนะครับเธอบอกว่าถ้าเรื่องนี้นะครับเรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองนอกนะครับพ่อแม่นั่นแหละครับจะโดนหนักเลยนะครับเธอให้เหตุผลแบบนี้นะครับหากพ่อแม่นะครับไปทำงานต่างถิ่นหรือว่าไปใกล้ไปไกลก็ตามแต่นะครับเอาลูกไปฝากเลี้ยงแบบจ่ายค่ารายเดือนรายวันก็ตามแต่นะครับถ้าลูกของท่านหายหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยผู้รับฝากจะต้องชดใช้ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าปล่อยเด็กนะครับเล่นในเปลใต้ต้นมะม่วงเหมือนคดีน้องชมพู่พ่อแม่นี่แหละจะติดคุกนะครับห้ามไปโทษคนอื่นหรือว่าสงสัยคนไหนแต่อย่างใดเลยนะครับไม่ต้องไปไล่ทำลงทำลาย7นาที8นาทีฮุกขี่อะไรเลยครับเมืองนอกนะครับกฎหมายเขาเข้มงวดมากๆนะครับน้อยมากจริงๆนะครับน้อยจริงๆเขาบอกอย่างนั้นนะครับจะมีการลักเล็กขโมยน้อยนะครับว่าไม่มีก็ไม่ใช่เลยนะครับที่แคลิฟอร์เนียนะครับโอ้โห โดนเชิดกัญชาไปแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยจะเอาคืนยังไงเนาะปัตตานีเนาะครับมีแฟนคลับนะครับที่แคลิฟอร์เนียนะครับฝากบอกนะครับหากท่านใดนะครับรู้จักจอมขมังเวทหมอดีๆนะครับสามารถเสกของให้คนร้ายเนี่ยเอากัญชามาคืนได้นะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับใต้คลิปนะครับ FC ท่านนี้นะครับยินดีจะจ่ายรางวัลให้อย่างงามนะครับห้ามคอมเมนต์บอกว่าหมอปลากับหมอโอนะครับ <laughs> เอาคนอื่น <laughs> ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเหมือนเดิมนะครับเด้อคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเด้อจบแล้วครับเจอกันอีกช่องเครือข่ายของเรานะครับเนาะสวัสดีบ๊ายบายปุ้นปุ้น